หก Lifestyle and Fashion ชีวิตประจำวันและแฟชั่น เนื้อหา วิดีโอที่เกี่ยวกับสไตล์การใช้ชีวิต แฟชั่นการดูแลสุขภาพตัวอย่าง การแต่งตัวการออกกำลังกายการจัดการบ้าน เจ็ด Music Video มิวสิกวิดีโอ เนื้อหา วิดีโอที่เกี่ยวกับดนตรี เช่น มิวสิกวิดีโอ เพลงการแสดงดนตรีสดตัวอย่าง Official Music Video Live Performance Cover แปด Comedy and Entertainment Comedy และบันเทิง เนื้อหา วิดีโอที่ให้ความบันเทิงและตลก ตัวอย่าง สเก็ตตลก การเล่นมุกการทำพาโรดี้ เก้า Travel and Adventure การท่องเที่ยวและการผจญภัย เนื้อหา วิดีโอที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว การสำรวจสถานที่ใหม่ๆตัวอย่าง การเดินทางท่องเที่ยวรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวการผจญภัย สิบ Fitness and Health ฟิตเนสและสุขภาพ เนื้อหา วิดีโอที่เกี่ยวกับการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพตัวอย่าง การออกกำลังกายที่บ้านการกินเพื่อสุขภาพโยคะ สิบเอ็ด News and Commentary ข่าวและการแสดงความคิดเห็น เนื้อหา วิดีโอที่รายงานข่าวหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน ตัวอย่าง ข่าวประจำวันการวิเคราะห์เหตุการณ์สำคัญ สิบสอง Technology and Gadget เทคโนโลยีและแกดเจ็ต เนื้อหา วิดีโอที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ รีวิวแกดเจ็ต ตัวอย่าง รีวิวสมาร์ทโฟนใหม่แนะนำแอปพลิเคชัน สิบสาม เอ เอส เอ็ม อาร์ Autonomous Sensory Meridian Response เนื้อหา วิดีโอที่สร้างเสียงหรือภาพที่ช่วยให้ผู้ชมรู้สึกผ่อนคลาย ตัวอย่าง เสียงกระซิบเสียงสิ่งของต่างๆ เสียงธรรมชาติ สิบสี่ Podcast and Talk Podcast และการพูดคุย เนื้อหา วิดีโอที่เป็นการพูดคุยหรือสัมภาษณ์ในหัวข้อต่างๆ ตัวอย่าง Podcast การสัมภาษณ์การสนทนาประเด็นสำคัญ สิบห้า ดี ไอ วาย and Craft การทำด้วยตัวเองและงานฝีมือ เนื้อหา วิดีโอที่สอนการทำงานฝีมือหรือโปรเจกต์ ดี ไอ วาย ตัวอย่าง การทำของใช้เองงานศิลปะการประดิษฐ์ของตกแต่ง สิบหก Family and Kids ครอบครัวและเด็ก เนื้อหา วิดีโอที่เหมาะสำหรับครอบครัวและเด็ก ตัวอย่าง วิดีโอการ์ตูน วิดีโอการศึกษาเด็ก วิดีโอครอบครัว สิบเจ็ด Motivational and Inspirational แรงบันดาลใจและการให้กำลังใจ เนื้อหา วิดีโอที่ให้กำลังใจและแรงบันดาลใจ ตัวอย่าง คำพูดให้กำลังใจ เรื่องราวแรงบันดาลใจ YouTube เป็นแพลตฟอร์มที่มีความหลากหลายและเปิดโอกาสให้ผู้สร้างเนื้อหาสามารถแสดงออกได้หลากหลายรูปแบบ โดยแต่ละประเภทของเนื้อหามีผู้ชมเฉพาะกลุ่มที่สนใจในหัวข้อนั้นๆ ทำให้มีความหลากหลายในการสร้างสรรค์เนื้อหา